เราจะมาเริ่มจากการพลูฟยีสต์ก่อนนะคะ พลูฟยีสต์ก็คือ เราจะมาปลูกยีสต์ก่อน เริ่มจากนมค่ะ ตัวนี้เป็นนมนะคะ นมอุ่น ครึ่งถ้วยตวง น้ำตาลทรายนะคะ 1 ช้อนโต๊ะใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วเราจะคนนิดหนึ่ง ยีสต์ค่ะ ยีสต์ผง 2 ช้อนชา เนี่ย อันนี้มีนามีเคาน์เตอร์ใหม่นะคะ ทุกคนจะได้เห็นชัดๆ เสร็จแล้วเราจะทิ้งไว้แบบนี้นะคะ ประมาณ 5 นาทีเนาะ อ่ะ ระหว่างเรารอยีสต์นะคะ เขาก็จะทำปฏิกิริยาขึ้นฟูนั่นแหละ ระหว่างเรารอยีสต์ตัวนี้นะ มีนาจะใช้ไข่ค่ะ ไข่เนี่ยเป็นไข่เบอร์2นะคะ นี่ เอาแต่ไข่ขาว ไข่แดงเอาไว้ทาหน้าขนมปัง หรือจะเอาไข่แดงไว้ครึ่งเดียวก็ได้ อ่ะ มีนาไข่แดงไว้ครึ่งหนึ่ง ไข่เบอร์2 1 ฟองนะคะ แต่ขอเอาไข่แดงไว้ครึ่งหนึ่ง หาอะไรปิดไว้ แบบนี้ง่ายๆ สไตล์แม่บ้าน ไข่จะได้ไม่แห้ง เราจะใช้แบบนี้นะคะ ของแห้งนะคะ ของแห้งจะมีแป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ หรือแป้งขนมปังก็ได้ ดูกันชัดไหม เคาน์เตอร์ใหม่มาคอมเมนต์กันมานะ วันนี้นะคะ ไม่ชั่งให้นะ จะสอนให้ดูเนื้อแป้ง 1 ถ้วยตวงแล้วนะ ตัวนี้นะคะ เป็นถ้วยตวงที่2 แต่เรายังใส่ไม่หมด แบบนี้ เอาตัวนี้ไว้ข้างๆก่อนนะ แล้วเราก็จะใส่เกลือค่ะ เกลือป่นลงไปครึ่งช้อนชา คนทุกอย่างให้เข้ากัน ตัวนี้เป็นสูตรตุรกีนะคะ ทำง่ายนิดเดียว <laughs> อยากให้ทุกคนเห็นว่ามันเป็นเคาน์เตอร์ใหม่ แต่ว่าข้างหลังเนี่ยยังไม่ทันจัดนะคะ เดี๋ยวค่อยจัดเนาะ ระหว่างที่เรารอให้ยีสต์ขึ้นนะคะ เราก็คนนะคะ ส่วนผสมของแป้งกับเกลือเนี่ยค่ะ ให้เข้ากันก่อน เสร็จแล้ว ยีสต์นะคะ เราขึ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเทยีสต์ใส่ลงไปในตัวแป้งเลยค่ะ แต่ว่ามีนาใช้แป้งแค่ถ้วยตวงเดียวนะ อีกถ้วยตวงนึงยังไม่ได้ใส่นะ เพราะฉะนั้นเราจะดูเนื้อแป้งวันหลังนะคะ ค่อยๆใส่ลงไปนะ ค่อยๆใส่ลงไปนะคะ แบบนี้ ยีสต์เขาขึ้นแล้วค่ะ แล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นน้ำตาล ก็ปาดเขาลงไปหน่อย เสร็จแล้วเราจะใส่ไข่นะคะ ไข่ไก่ที่เราตอกเนี่ยลงไปนี่นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แบบนี้ เราก็จะคนค่ะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันก่อน อ่ะ เสร็จแล้วเราค่อยๆทยอยใส่แป้งลงไปนะคะ แป้งเนี่ยถ้าอยู่ไทยแนะนำให้ใช้แป้งทำขนมปัง เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะ นวดแป้งนะคะ คือเราก็จะโรย แป้งลงไปแล้วก็เอาตัวที่เรารวบแล้วเนี่ยแหละค่ะ มันนวดสักเล็กน้อยนาใช้ไม่หมดนะ เนี่ยมันยังเหลืออีกประมาณ1ช้อนโต๊ะเห็นไหมคะ ไม่จำเป็นต้องใช้หมดนะ อย่าพยายามใช้ให้มันหมดเพราะว่าแป้งเนี่ยค่ะ ถ้ามันติดมือจะยิ่งดี ถ้าใช้เครื่องนวดนะคะ สามารถนวดได้เลยนะคะ ประมาณ10นาทีนะคะ แต่ว่าถ้าใช้มือนวดเนี่ยนะคะ นวดประมาณ 4-5 นาทีนะคะ หลังจากที่เรานวดแป้งเสร็จแล้วแบบนี้ วางมันลงไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็พักแป้ง ประมาณ 30-40 นาทีนะคะอะไรภูมิตามสโลแกนของมีนา หลังจากที่เราพักแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูเอานะ นี่เวลาสวดพอดีนะคะ มีนาก็ไม่รู้จะทำยังไงแป้งก็ได้แล้วเนาะ เราจะมาตัดแป้งนะคะ มีนาจะแบ่งออกเป็น6ก้อนนะวันนี้ เราจะปั้นเป็นก้อนกลมๆค่ะ 6ก้อนไม่เท่ากันด้วย เดี๋ยวเราจะพักแป้งนะคะ พักแป้งประมาณ15นาทีจ้า ขึ้นในน่ารักมากใช่ไหม เดี๋ยวเรามารีดนะคะ เป็นแผ่นกลมๆค่ะ นี่ค่ะ ดู กลมประมาณนี้นะคะ แค่นี้ อ่ะ ประมาณ1ฝ่ามือนะ แล้วก็วางไว้ รีดให้กลมทุกอันเลยค่ะ พอเรารีดทั้งหมดแล้วนะคะ เราจะทาเนย ตัวเนยเนี่ยค่ะ ทาไประหว่างชั้นนะคะ เอาเป็นเนยอุณหภูมิห้องนะ ใช้เท่าไหร่มีนากะให้ไม่ได้นะคะ ก็คือทาให้มันทั่วแผ่น อาจจะใช้ประมาณ40กรัมนะทั้งหมดนะเนยนะนะคะ แล้วเราก็เอาอีกแผ่นนึงนะคะ มาซ้อนทับ เราจะทำอย่างเงี้ยให้ครบทุกแผ่น แพ้เนยใช้มาการีนได้ไหมใช้มาการีนได้ค่ะ เนยนี่มีนาใช้เป็นเนยจืดนะคะ ไม่ได้ใช้เป็นเนยเค็มนะ ถ้าใช้เป็นเนยเค็มมันจะเค็มเกิน ใครแบบว่างบไม่ถึงทาน้ำมันได้นะคะ น้ำมันพืชธรรมดานี่แหละค่ะ นี่คือชั้นสุดท้ายนะคะ ชั้นสุดท้ายเราก็จะไม่ทาเนยเนาะ เราก็จะเป็นแบบนี้ เสร็จแล้วเราจะเอาตัวนี้นะคะ ไปแช่ตู้เย็น ก็คือโรยแป้งนะคะ แบบนี้นะ เขาจะได้ไม่ติด แล้วก็วางบนจานเลยค่ะ เสร็จแล้วเราจะไปแช่ตู้เย็นนะ ให้เนยเขาแข็งตัว จะเอาไปแช่ตู้เย็นประมาณ1ชั่วโมงนะคะ ให้เนยเขาแข็งตัวเหมือนเดิมจ้า เห็นกันไหมคะอ่ะเห็นกันนะคะมันมืดเนาะมีนาทำตอนกลางคืนหิวอยากกิน ไหนว่าจะลดน้ำหนักใช่ไหม เดี๋ยวเรามารีดค่ะรีดให้เขาเป็นแบบบางๆนิดหนึ่ง คือมันอยู่ที่เราอะค่ะว่าเราอยากได้แบบบางขนาดไหนหนาขนาดไหนเนาะ แบบนี้นะคะเราก็รีดเลยค่ะ มีนาอยากจะรีดให้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเพราะว่าตัวนี้มีนาจะทำเป็น แบบสี่เหลี่ยม นี่นะมีนาก็จะตัดครึ่งกะเอาเลยค่ะตัดกะ เอา แบบนี้นะคะแล้วก็ตัวนี้ก็ตัดเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าธรรมดา ใครจะใส่เป็นกล้วยนะคะใส่เป็นช็อกโกแลต ใส่เป็นแฮมชีสแบบมีนาก็ใส่เนาะ นี่ ตัวนี้นะคะก็จะมีตัวแฮมนะคะแฮมก็คือสามารถเลือกได้เลยว่าเอ้ย จะเอาแฮมแบบไหน ตัดมันครึ่งตัวนี้เป็นแฮมไก่งวงนะคะแล้วก็ชีสก็เลือกเลยค่ะว่าจะเอาชีสแบบไหนจะเป็นมอสซาเรลล่าหรือจะเป็นเชดดาร์ชีสอะไรก็ได้ค่ะ ตัวนี้เราก็จะตัดครึ่งเช่นเดียวกัน อ่ะ ตัดครึ่งแล้วก็วางค่ะแบบนี้ เอาแค่นี้ค่ะ นี่แบบนี้ เนี่ยค่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราพักแป้งนะคะให้ขึ้นเท่าตัวหนึ่งอาจจะประมาณ30นาทีก็ได้ค่ะหรือว่า50นาทีก็ได้นะ ทาไข่แดงนะคะผสมนมอุ่นเตาอบแล้วนะคะที่ไฟ150องศาหรือ160องศาไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมวันนี้มีนาจะอบไฟอ่อนหน่อยเพราะคราวที่แล้วอบไฟแรงเกิน สีเข้มเกินวันนี้อยากได้สีอ่อนๆนะคะ ทาแบบนี้เนาะ มีนากรีด2อันนะแล้วมีนาก็จะไม่กรีดแล้วนะ ค่ะอบเลยค่ะ นะคะ มีนาอบมาแล้วนะคะอบมาแค่12นาทีเดี๋ยวดู เนื้อในเขาก็จะเป็นแบบ ชั้นๆแบบนี้นะคะลองทำดูนะคะทำง่ายๆเลย เปลือกมันจะกรอบๆค่ะ เนื้อในมันจะนุ่มๆ อร่อยมากอ่ะ